เอาระวังระวังนะเพคะ
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเอาต้นไม้ลงไปปลูกในดินไอ้ลองสิลูกเออ
เออ
เออไข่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 แบบนี้แหละลูก
ลบเก่งมากเลยหลานย่า
เห็นต้นไม้ของเรานั้นเจริญเติบโตงอกงามมาอย่างสมบูรณ์สวยงามซึ่งดีต่อใจและดีต่อธรรมชาติด้วยนะลูก เป็นยังไงบ้างล่ะแสงจันทร์ฮะ
การขุดดินสวมใส่ชุดชาวบ้านน่ะก็ไม่เลวนะเพคะ
มันไม่ทำให้ศักดิ์ศรีของเจ้าหายไปไหนเลยกลับกันมันอาจทำให้เจ้ามีความสุขจากสิ่งเล็กๆที่เจ้าเคยมองข้ามไปก็ได้
ทางนี้เพคะ
มาอยู่ตรงนี้เองลูกหาตั้งนาน
อืม อย่ามองมาทางนี้นะลูกแม่ไม่เกี่ยวนะ
วันนี้ลูกจะปล่อยไป แต่พรุ่งนี้ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
แม่ โดนพ่อบังคับ
พันลบ มีนัดเจอคู่มั่นจากเมืองเวฬุวัน
เสด็จพ่อเราไม่อยากมั่นกับใครก็ไม่รู้
ไว้ค่อย ออกหนีเที่ยวชุมชนแบบพ่อดีไหม อุ้ย
เจ้าพี่ สอนอะไรลูกแบบนั้นล่ะเพคะ
มันก็ทำให้เรามาเจอกันนะ
เฮ้ยนั่นมันนั่นมัน ห้ามพูดนั่นมันชาติที่แล้ว
ว้าว นางให้ พี่ชื่อลบ เจ้าชื่ออะไร นางชื่อพัฒนาวิไล เสด็จพ่อไปเจ้าค่ะลบจะแต่งงานกับคนนี้ เราไปเล่นกันเฮียคะ
ไปซะแล้วหลานปู่
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง